ตอนนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับท่านคณะกรรมการของเราทั้ง 12 ท่านกันดีกว่านะครับ คุณน่านครับ คณะกรรมการท่านต่อมาครับ ผู้จัดการทั่วไปโรงแรม Fortune Riverview คุณรุ่งราวันพุ่มจันทร์ คณะกรรมการท่านต่อมาคุณชาร์ลอตออสตินรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 และอีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้ครับ คุณอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 ครับ ช่วงเวลานี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปพบกับพวกเธอ ซึ่งถือได้ว่าพวกเธอนั้นนะครับได้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ มากมายนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถือได้ว่าได้รับกระแสที่ตอบรับอย่างดีมากนะครับ จากแฟนๆทั่วทั้งประเทศ รวมถึงแฟนๆจากนานาชาติด้วยนั่นเองครับ และจะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือชาร์ลอตออสตินรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 และอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 และถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับเธอทั้งสองด้วยนะครับ และขอเสียงปรบมือให้กับชาร์ลอตออสติน รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 ครับ และขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 แขกผู้เกียรติทุกท่านครับและนี่เลยครับชาลอตออสตินรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 และอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 ครับ สวัสดีน้องอิงฟ้าและสวัสดีชาลอตนะครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกันสักเล็กน้อย รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ได้มาเจออิงฟ้าและชาลอตที่เวที Miss Grand นครพนม 2023 นะครับ ก่อนอื่นเลยถามทั้งสองคนเคยมาจังหวัดนครพนมมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ครับผมแล้วชาลอตล่ะ
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ ครั้งแรกค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้เดินทางมาถึงจังหวัดนครพนมครับชาลอตก่อนครับ
รู้สึกอบอุ่นค่ะ ทุกๆครั้งที่ได้ไปที่ต่างๆ รู้สึกเหมือนเราได้กลับบ้าน เพราะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากทุกๆคนนะคะ แล้วก็อันดับแรกเลยคือประทับใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นมีความธรรมชาติสูง แล้วก็ผู้คนน่ารักมากๆค่ะ เป็นไปได้ก็อยากจะอยู่มากกว่า1วันนะคะ
แล้วอิงฟ้าล่ะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่ามีตั้งแต่เรามาถึงก็คือได้รับการต้อนรับจากพี่น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็การจัดงานก็สมบูรณ์แบบเนอะแล้วก็วันนี้หนักใจแบบแทนกรรมการด้วย เพราะว่าทั้ง 10 คนก็คือสวยทุกคนเลย
ครับผมก็เรียกได้ว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นจังหวัดที่ 5 แล้วนะครับที่เราจะได้ตัวแทนในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ อยากจะให้นะครับทั้งสองคนเนี่ยได้ให้กำลังใจสำหรับผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 10 คนนะครับในวันนี้เริ่มต้นที่ชาลอตกันเลยครับ
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ มีอะไรก็งัดออกมาให้หมดนะคะ วันสุดท้ายแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ จะรอนั่งเชียร์อยู่ข้างล่างค่ะ
อิงฟ้าแล้วครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเคยเข้าใจ moment เลยว่าเวลาเป็นผู้เข้าประกวดเป็นไง แล้ววันนี้แบบมาเป็นกรรมการนะคะ ก็อยากให้น้องๆทุกคนทำให้เต็มที่ แล้วก็งัดความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ต่อให้วันนี้เนาะที่หนึ่งมีแค่ที่เดียวนะคะ ก็ใครที่อาจจะไม่ได้สมหวังก็อยากให้สู้เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อยากให้ไปต่อค่ะ ยังไงก็รอเป็นครอบครัว Miss Grand 2023 อยู่ค่ะ
ครับผมให้กำลังใจน้องๆกันละอิงฟ้าได้ข่าวว่าอีกอาทิตย์เดียว อาทิตย์หน้านี้แล้วเราจะเดินทางในฐานะ Miss Grand Thailand ไปสู่เวที Miss Grand International ที่ประเทศอินโดนีเซีย อยากจะให้อิงฟ้าฝากอะไรถึงแฟนๆ สักนิดหนึ่งนะครับ ทั้งที่อยู่ณที่นี้รวมถึงที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ครับ
ค่ะก็จริงๆไปส่งได้นะคะวันที่ 3 ตุลานะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิตอน 6 โมงเช้าเนอะก็จะเดินทางไปที่อินโดนีเซียวันแรกเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับ Miss Grand Thailand 2022 ด้วยนะคะ จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ จะเอามงกลับบ้านเราให้ได้ค่ะ
แน่นอนว่าเราจะไปคว้ามงทองมงแรกให้กับประเทศไทยนะครับ นี่เลยกับ Miss Grand Thailand ของเรานะครับ กับอิงฟ้าวราหะ มาปิดท้ายที่ชาลอตกันบ้าง มีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆของเราที่คอย support สนับสนุนเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ไหมครับชาลอต
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับครอบครัวใหม่หมายถึงว่าสมาชิกที่จะมาเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ รักกันไปนานๆนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าแล้วก็เพื่อนๆที่จะต้องส่งออกด้วยนะคะ
ครับผมและนี่นะครับคือความน่ารักนะครับของทั้งสองคนรวมถึงแฟนๆทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้กับพวกเธอนะครับไม่ว่าจะเป็นณที่จังหวัดนครพนมนี้นะครับหรือกำลังรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเราในช่วงเวลานี้ครับเอาละครับและในช่วงนี้ครับก็ผมขอเรียนเชิญนะครับสำหรับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Grand นครพนมนะครับกับ PD นุกของเราให้เกียรติในการมอบช่อดอกไม้ให้กับน้องของเราทั้งสองคนด้วยครับเรียนเชิญคุณนุกเลยครับ เอาละครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับชาล็อตออสตินรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 และอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2 Miss Grand นครพนม 2023 หมายเลข 4 ไผ่หลิวกมลวลัยประจักษ์รัตนกุล นั่นหมายความว่ารองชนะเลิศอันดับที่ 1 คือหมายเลข 2 จัสมินเฟลเทน และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญ คุณอิงฟ้าวราหะให้เกียรติในการมอบมงกุฎนะครับให้แก่ Miss Grand นครพนม 2023 ชาล็อตออสตินนะครับรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 มอบสายสะพาย และ Provincial Director ของเรานะครับให้เกียรติในการมอบ trophy และช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับรางวัลที่เธอจะได้รับต่างๆมากมายเลยนะครับนั่นก็คือ Gift Voucher หัตถกรรมนะครับโดยรมรวินคลินิกมูลค่า 430,000 บาท จะได้รับนะครับ Gift Voucher ศัลยกรรมนะครับโดย Masterpiece Hospital มูลค่า 300,000 บาท ตั๋วเครื่องบินนะครับจาก Air Asia นะครับไปกับประเทศเวียดนาม 2 ที่นั่ง และรางวัลต่อไปนะครับคลาสเรียน Acting โดยครูปางครับ และจะได้รับนะครับคลาสเรียนเดินแบบและปรับบุคลิกภาพนะครับจากชับชาร์ปสตูดิโอ และลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญตัวแทนจากโตโยต้าเจริญศรีนะครับซึ่งจะมอบรางวัลเป็นรถประจำตำแหน่งมิสแกรนด์นครพนม 2023 ตลอดระยะเวลา 1 ปี ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบนะครับห้องพักประจำตำแหน่งมิสแกรนด์นครพนม 2023 โดยโรงแรมชีวาโขงตลอดระยะเวลา 1 ปีครับขอเรียนเชิญครับ